ไม่รู้ครับ
ตึกใหม่ไง
แล้วไว้ก็ท่าเดิมอ่ะ
อย่าพูด
ก็ต้องเปลี่ยนท่าไปฝึกมาในกระจกเอามาใหม่คราวหน้า
ท่าไหนล่ะเออ
นี่เห็นไหมพอเปลี่ยนท่าแล้วจะเป็นอย่างนี้พี่ยะ
มันจะถ่ายไม่ทัน
แล้วพี่ก็จะถ่ายไม่ทัน
มีอยู่กี่ท่าเอง
เนาะคนเรา
ดูดาราดิเขายืนแค่นี้เอง
เออท่าเนี้ยท่าประจำหนึ่งลูกท่าย้ายฟ้าท่าเดียว
เออเขายืนแค่นี้
บางคนเขาก็ไม่ต้องมีท่าเขาก็หล่อแล้วนะ
ฟ้านั่งสลี คิดถึงเราอ่ะ
เอ๊ะอี
ถ้าเกิดว่าใครมาถ่ายรูปเราทุกวันอ่ะเราจะยืนท่าไหน
พูดดีพูดดี
เราก็ไม่มีท่าที่จะยืนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
พี่น้องตองสี วันนี้
นั่งเรือมานะน่ะ
นครศรีธรรมราชด้วย
ใช่
สวัสดีค่ะ
มาจากนครเลยเหรอครับ
พิมพ์
ครับผม
ไม่ต้องให้เนาะ
นี่เขามาตามใครอ่ะพี่กาชาเหรอ
กลับบ้านไหม
เต่าเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย
มาละมาเหรอ
ไม่แต่เขามาบอกว่ามาเอาโปรไฟล์อะไรที่พี่เนม
หมอมีแล้วเนี่ย
เอาอะไรนะ
โปรไฟล์อะไรที่พี่เนมมา
นั่นแหละ
อ๋อโอเค แต่เต่ากระชาไม่ได้มาเขาบอกแล้ว
ของไบร์ทก็ไม่มีโปรไฟล์นะโปรไฟล์ไบร์ทอะมีว่าพี่ขอพ่อบิ๊กไปไม่เห็นได้ พี่ไอ้เข้าโรงพยาบาล
เป็นไรอ่ะ
แอดมิดนี่
เอาเป็นไรอ่ะ
ใครขึ้น
อ๋อไม่ได้มาเหรอวันนี้
เอาเหรอ
เห็นว่าแอดมิดโรงพยาบาลไอ
นี่ไอ
แอดมิดคืออะไร
เอ
แอดมิดนอนโรง
เอา
อ
พยาบาลนอนโรงพยาบาลนะคะ
นอน
โอ้ยมันใช้อังกฤษทำไมไง
อ่า
ก็นอนโรงพยาบาลไง
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่เคยชินกับ
ก็เขาอยู่โรงพยาบา
ก็เขาอยู่โรงพยาบาล
เขาอยู่โรงพยาบาล
ล
มันต้องแอดมิดอ่ะ
อ่ะ
มันก็
อ่า
เอา
เข้าใจไงคนอื่นก็เข้าใจหมดไง
มันเป็นทับศัพท์ไป ไม่เป็นไรหรอก
ขอโทษ
อันนี้ก็จำได้
ภาษาอังกฤษจริงๆก็
Admission ไง
เออ
คืออะไรเข้าเหรอบรรจุเหรอ
นอนพัก
นอนโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลอ่ะ
ไหนนอน sleep ดิ
แล้วได้ข่าวว่าเรียนอังกฤษไม่ใช่เหรอวันเนี้ยเข้ารับการรักษาตัวอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนเข้า มันเป็นศัพท์ของ
ใช
ไง
่
ศัพท์ของไอ้นี่เขาว่าโรงพยาบาล
เขาก็ใช้คำว่า admit เนี่ยแหละ
เป็นศัพท์ของโรงพยาบาล
เออเขาสับโรงพยาบาลไว้ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมันจะไม่ love อะไร
ชาวบ้านเขาก็ใช้ชาวบ้านเขาก็ใช้ชาวบ้านคนอื่นอ่ะ
ไม่ บอกว่าทีหลังเวลาได้กับไป admit แล้ว มีศิลปินคนหนึ่งบอกว่าให้ sleep
sleep
ไม่ไม่
พี่ไอซ์ sleep อยู่โรงพยาบาล
เออ
ไม่สลิป
เหรอ
ไปก็ทวิตไปเกณฑ์หาพี่ไอ
อาจจะไม่นอนก็ได้อาจจะตื่นอยู่
ไปพูดกับไบอันดิไม่ต้องให้ไปพูดกับไบอันล่ะ
ได้ข่าวสลิปโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ไปก็กินเลย
ไอ้เอ๋พี่หนิงสวัสดีครับ
มาแล้ว
โอ้ยมา
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา
อยู่นี่ไงคะ
พี่นี่วันนี้
น่าจะตัวมอง